อาบน้ำใช้กระจกนะ ที่ปิดเปิด กระจกแข็งแรงนะมีความหนา น่าจะครึ่งเซน ยึดด้วย ตรงนี้ แล้วก็แผ่นเหล็ก หนึ่งจุด สองจุดสามจุด แล้วก็คุณครู เนี่ยบานพับสุดยอดมากเลยนะ สามารถยึด กระจกได้แบบ มั่นใจไม่แตก สองจุด อ๋อสุดยอด แล้วก็ที่สำคัญตรงที่อาบน้ำนะ มีระดับมีร่อง นี่มีร่อง ความยาวประมาณ ประมาณเนี้ย นะ น้ำไหลผ่านรอบแล้วก็ลงรูระบายนี้นะ เวลาอาบน้ำ น้ำไม่เข้าไปส่วน พื้นที่ อีกด้านหนึ่งนะ สุดยอด ตรงนี้ใช้เป็นแผ่นโลหะ สีชา เป็นรูปสามารถเป็นกระจกได้เลยนะ ตรงนี้คุณครูชอบมากเลยนะ เป็น ที่ไว้ขวดแชมพูครีมนวดแล้วก็ สบู่ ตัวล็อก เวลาใช้หมดก็เปิดฝาแล้วก็เทใส่ เนี่ย ดีมากๆเลย ไม่ต้องทำยื่นออกมาเนาะ ก็คือทำเข้าไปแล้วก็วางวัสดุ แล้วก็เนี่ยที่ทำน้ำอุ่น มีฝักบัว นี่ คุณครูกำลังหาที่เปิด ฝักบัวใหญ่ๆเนาะ เมื่อคืน คุณป้าบอกหาที่เปิดน้ำอุ่นไม่เจอนะ ที่เปิดน้ำอุ่นก็ต้องเอียงมา เอียงมาด้านด้านซ้าย เออ เอียงมาด้านซ้าย ก็จะกลายเป็นน้ำอุ่น นะ แต่คุณป้าหาไม่เจอ เดี๋ยวต้องบอกคุณป้า คุณป้าบอกน้ำเย็นมากเลยเนี่ย อุ่นแล้วแป๊บเดียว น้ำอุ่นแล้ว ป้าบอกหาไม่เจอ แต่คุณครูยังหาที่เปิดฝักบัวอันใหญ่ไม่เจอ ไม่รู้จะเปิดยังไง เดี๋ยวจะลองหาดูนะว่าจะเปิดยังไง เป็นอโหลอโหลอยู่นะคะ